ช่างเบิร์ดนะครับสอนซ่อมเครื่องชงกาแฟนะครับวันนี้พาเพื่อนๆมาดูเครื่องกันอีกแล้วนะครับเป็นเครื่องยี่ห้อ Expobar นะครับเป็นรุ่นมินิหรือว่ารุ่น Compact นะครับเป็นแบบสองหัวชงนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดคร่าวๆกันนะครับรุ่นนี้น่าสนใจ มากน้อยขนาดไหนแล้วก็เหมาะสำหรับร้านแบบไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่รุ่นนี้นะครับตัว Compact หรือว่าตัวมินินะครับเป็น อี หกสิบเอ็ด นะครับหัวชงมีวาล์วนะครับด้านซ้ายเป็น steam นะครับ steam ด้านซ้าย แรงดันอยู่ที่โดยทั่วไปก็อยู่ประมาณหนึ่ง หนึ่งจุดสองนะครับตัวนี้เป็นเกจ เข็มแรงดันในหม้อต้มนะครับสวิตช์ก็มีตัวเดียวตัวปิดเปิดสีแดงๆนี้นะครับเปิดก็ กดขึ้นข้างบนนะครับ เป็นเครื่องจากสเปนนะครับรุ่นนี้น่าใช้ทีเดียวนะครับเป็นเครื่องที่ได้รับความนิยมเช่นเดียวกันนะครับสำหรับยี่ห้อนี้ Expobar นะครับเป็นรุ่นขนาดเล็กนะครับสามารถที่จะชงวันหนึ่งก็ร้อยแก้วต่อวันนะครับได้อย่างสบายเหมาะสำหรับเครื่องร้านคาเฟ่หรือว่าร้านขนาดเล็กถึงขนาดกลางนะครับตัวนี้ตัวมาดูหม้อต้มนะครับหม้อต้มข้างในก็ ทั่วไปก็หกลิตรนะครับหกลิตรตัวฮีเตอร์ก็ สองพันห้าร้อย วัตต์นะครับฮีเตอร์ตัวทำความร้อนในหม้อต้มนะครับเป็นปั๊มโรตารี่นะครับนี่ปั๊มโรตารี่มอเตอร์ตัวนี้ก็จะเห็นว่า ฝุ่นนะครับที่เกาะอยู่ข้างในก็พอสมควรนะครับเครื่องนี้กำลังรอล้างนะครับ ค้ายกมาล้างแล้วก็รีวิวให้ดูนะครับว่าเครื่องตัวนี้มัน เหมาะสำหรับ ท่านที่ชอบสไตล์แบบนี้หรือว่าคุณสมบัติ ของเครื่องนะครับเป็นยังไงบ้างน่าสนใจมากน้อยขนาดไหนแล้วก็ การเอาไปใช้งานนะครับอะไหล่หรือว่าความแข็งแรงทนทาน นะครับ ก็ถือว่าอยู่ในระดับโอเคนะครับ นี่เป็นวาล์วตัวนี้ฝามือก็จะเป็นวาล์ว ขอน้ำร้อนนะครับเป็นท่อขอน้ำร้อน นี่ก็ steam นะครับด้านซ้ายปุ่มตั้งระดับน้ำสี่ปุ่มนะครับ ตัวนี้ก็ตัว manual นะครับเช่นเดียวกันด้านฝามือนะครับก็ตั้งระดับน้ำได้สี่ปุ่มตรงนี้เป็น manual นะครับ แยกกันอิสระนะครับนี่ง่ายเลยเหมาะสำหรับ เพื่อนที่มีพื้นที่ไม่มากนะครับ ที่พื้นที่ไม่มากให้ดูภายในอีกครั้งหนึ่งครับตัวนี้ก็ตัว รายละเอียดนะครับตัวเข็มเช็คระดับน้ำในหม้อต้มตัววาล์วไล่อากาศนะครับตัวนี้ก็ตัว ตัว safety นะครับ safety ก็คือ safety แรงดันนะครับถ้าเกิดว่าแรงเกิดการทำงานผิดพลาดแรงดันในหม้อต้มเยอะนะครับตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ระบายนะครับระบายแรงดันออกป้องกันหม้อต้มระเบิดนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นหัวชงนะครับนี่เป็นท่อเป็นระบบ Heat Exchange นะครับท่อแลกเปลี่ยนความร้อนนะครับก็คือไปเอาความร้อนในหม้อต้มนะครับไม่ได้ดึงน้ำจากหม้อต้มโดยตรงมาชงกาแฟนะครับเป็นการที่ไปเอาความร้อนในหม้อต้มน้ำไปเอาความร้อนในหม้อต้มนะครับออกมาทางหัวชงนี้ ด้านนี้นะครับนี่ นะครับคุณสมบัติเนี่ยเด่นเด่นเลยนะครับก็ที่กล่าวมานะครับ เหมาะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบแบบสแตนเลสนะครับนี่เงางามทีเดียวถ้าขัดดีๆนะครับด้านซ้ายด้านขวา ด้านหน้าก็เป็นสแตนเลสนะครับเงาดำเลย หลายท่านก็ชอบนะครับสไตล์แบบนี้นะครับมองหาอยู่ก็ราคาค่อนข้างที่จะในระดับ พอใช้ได้ทีเดียวนะครับเพราะว่ารูปร่างก็สวยงามนะครับ สวยงาม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรายละเอียดต่างๆนะครับที่ที่แนะนำนะครับที่แบ่งปันไป ก็ช่างเบิร์ดอยู่ที่บางแสนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีเครื่องชงกาแฟยี่ห้ออื่นอยู่นะครับหรือว่าต้องการที่จะล้างหรือว่าต้องการที่จะซ่อมเครื่องชงกาแฟ ครับก็ติดต่อตามช่องทางที่เพื่อนๆมาเจอช่างเบิร์ดนะครับอยู่ที่บางแสนชลบุรีนะครับหรือ ต้องการที่จะให้ไปซ่อมนอกสถานที่นะครับก็ต้องติดต่อคุยกันมาก่อนนะครับว่าอยู่ที่ไหน แล้วก็ช่วงจังหวะที่เพื่อนๆติดต่อมานั้นงานทางหน้าร้านของช่างเบิร์ดก็ต้องดูก่อนนะครับว่างานมันเยอะหรือว่า งานมันน้อยอยู่สามารถที่จะไปได้เลยหรือว่าต้องรอนะครับหรือว่า รายละเอียดของเพื่อนๆที่แจ้งมามันเป็นที่ อะไหล่นะครับหรือเป็นที่อะไหล่หรือว่าเป็นที่ ตัวเครื่องมีปัญหานะครับ หรือว่าเป็นที่ตัวโปรแกรมคือมันต้องรู้เบื้องต้นก่อนนะครับว่าเครื่องของท่านเป็นเครื่อง ยี่ห้ออะไรแล้วก็เป็นการเสียแบบไหนนะครับติดต่อมา